สวัสดีครับขอต้อนรับทุกผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ เรื่องราวนะฮะในปีนี้นะฮะเราแข่งขันเป็นระดับภาคนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นภาคกลางซึ่งเป็นสุดท้ายแล้วนะฮะหลังจากได้หมดเราก็จะได้ผู้ชนะนะฮะไปแข่งขันชิงชัยแห่งปีแล้วครับและตอนนี้เป็นการแข่งขันระหว่างอุทัยธานีสิงห์บุรีซึ่งเมื่อวานนี้เสมอกันอยู่1ข้อเท่ากันนะครับ เอาละ ต้องการ4ข้อก่อนท่าทางสดชื่นทั้งคู่เลยเพราะยังไม่เคยพบกับความผิดหวัง <laughs> มาดูข้อต่อจากนี้ไปเลย เอาสิ่งนี้มาให้ทั้งสองจังหวัดนี้ชมก่อนว่ามันคืออะไรพร้อม เอาออกมา อยู่ไหนเอ่ย เอาละ เมื่อเอาออกมาใครอยากจะชมก็ไปดูได้ใกล้ๆอยากจะดมจะชิมกรุณาอย่าชิมแล้วกันเอาดูใกล้ๆแล้วกัน
โอ้โหอะไรเนี่ย
รู้จักไหมฮะเรียกว่าอะไรครับ โอ้โห ท่านผู้ชมก็ดูไปด้วยนะฮะถือว่าร่วมมุงกับเขาไปด้วย
แกงอ่อม
ที่เห็นนี้เขาเรียกว่าอ่อมครับอ่อมอ่อม เข้าสู่เรื่องราวของเราแล้วรู้จักกันพอสมควรนะฮะทุกท่านรู้จักนะฮะหรือหลายท่านไม่รู้จักเดี๋ยวถาม ในทีมเราเอง เขาบอกว่ามีอ่อมอยู่ชนิดหนึ่งชื่อว่าอ่อมน้องวัวน้องควาย โอ้โหเลยครับอันนี้อ่อมเนื้อใส่เนื้ออ่อมไก่ใส่ไก่อ่อมน้องวัวน้องควายถามว่าอ่อมน้องวัวน้องควายคืออ่อมที่ทำมาจากอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
Yours. Yes. Okay, you know. Okay. You eat every day. Every day, every day. Eat
เดี๋ยวรู้ไอ้ยืดจ้าจ้าเนี่ยเป็นยังไงเอาละครับอ่อมน้องวัวน้องควายนะเป็นอ่อมที่ทำมาจากอะไรกอไก่ครับทำมาจากรก รกมีแค่นี้ครับหรือไม่ใช่นะครับขอไข่ครับทำมาจาก สุนัข ไอ้บูโอ้โห พร้อม จับเวลา
ผมว่าหมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ก็คนอีสาน
อีสานโดยตรง
พูดดัง
สุนัขเขาบอกเก้งใช่ไหม
เก้งสุนัขเก้งเองเหรอน้อง
กวางไม่
ลก
แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่แต่เดิมสิแต่เดิมเขาอาจจะทำมาจากอะไร
เรารู้ใช่ไหมเรารู้ใช่ไหมล่ะ
ผมรู้นะ
ตัว
ตัวเมีย
ชัวร์
ห้วยขาแข้งโซ่ ห้วยขาแข้ง
ครับ
ห้วยขาแข้ง ห้วยขาแข้ง
โอ้โหเวลาหมดพอดีนะครับ3 2 1นะครับหมดเวลาเอาละครับ อุทัยธานีนี่ก็ปลุกพลังขึ้นมาเลยนะฮะ1เท่าอยู่ขณะนี้ถ้าได้นำนี่ถือว่าได้เปรียบนะครับ สิงห์บุรียังเคลียร์กันงงอยู่เลยฮะ ไปทางไหนไปไม่ถูกแล้วหมดเวลาแล้วนะครับ
เทเลยค่ะ
หมดเวลานะโอ้โหจะมี โอ้โหเทนะครับ ถือว่ามั่นใจเหมือนกันไม่เป็นไร เดี๋ยวดูนะว่าเขาจะยกอะไรนะฮะกอไก่รกนะฮะขอไข่สุนัขนะครับ พร้อม ยกครับ ขอไก่ฮะเทแล้วนะฮะ เทไปเลยเทแล้ว ส่วนใหญ่เป็นกอไก่แต่ว่าอุทัยธานีไม่เทอย่างน้อยๆกันไว้ก่อนสิงห์บุรีเทเลยนะครับ
เทเลยครับเรามันเลือดนักรบครับใช่ถึงไหนถึงกัน
คุณรู้จักคุณออมเขาเหรอฮะ
ค่ะ แต่วีรชนชาวบ้านบางระจันไม่แพ้ค่ะที่หนึ่งที่สองไม่แพ้8 ครั้งถึงจะแพ้แต่เรามาวันนี้จะไม่แพ้
โอ้เลือดนักสู้จริง
นักสู้
แล้วตกลงมันไปเกี่ยวกับอะไรแล้วตอบกอไก่กอไก่คือรกแล้วมันเป็นยังไงฮะอธิบายความนะ
คือรกนี่มาจากเวลาสัตว์ที่มันจะตกลูกเรียกตกลูกป่ะหัวหน้า
เอาถามกันเองแล้วถามกันเองแล้วถามกันเองแล้วงงแล้วงงแล้วถามกันเองแล้ว
ทีหลัง ลูกจะออกมาก่อนลกจะมาทีหลังลกเนี่ยคนอีสานเขามีค่ามากและอร่อยเขาจะกิน
ว่าอีสานก็ได้
ไม่ใช่ไม่รู้แต่ได้ยินมาเพื่อนอีสาน เขาบอกว่าเป็นลก
ไม่ใช่สุนัขเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะสุนัขนี่อีเก้งใต้ถุน
สุนัขจะไม่ได้เก้งถ้าเป็นน้องวัวน้องควายเป็นรก
เป็นรก
แม่นแน่นอนประมาณนี้นะฮะรกเขาจะมาทีหลังเอาละฮะมาทางเดียวกันกับเขา
ครับผม
แต่เขามากกว่าเรา
หนึ่งแต้ม
มีผลไหมเพราะว่าคิดทางเดียวกันเลย
มีครับผม
แล้วใครจะได้
แล้วเราเคยเทแล้วล่วงไปแล้วที
เขายังเจอเลย
ประสบการณ์ครับ
ตอนนี้ก็ตะกี้ก็เจอกาญจนบุรี
อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดยังไม่ลองยังไม่รู้
เดี๋ยวก็รู้อธิบายความ คิดว่าลกออกมาจาก วัวควายแล้วออกมาเป็นลกอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าความหมายเดียวกันไหม
ครับความหมายเดียวกัน
ความหมายเดียวกันเลยอ้าวเขาก็ถูกสิเขาก็ได้สิ
ที่มี สุนัขไว้เนี่ยครับเพราะว่าทางเหนือเนี่ยมี บางส่วนที่ทานสุนัขอยู่ในสมัยก่อน
อาจจะเรียก
ช่วงหนาวอากาศหนาวเนี่ยเขาจะ ทานเก้งเอ๋งเก้งเอ๋งมาทำแกงอ่อมเก้งเอ๋ง อาจจะว่า วัวควายหายากหน่อยก็เก้งเอ๋งเยอะ
กวางก็เขา
ก็นั่นสิเขาก็เรียกเก้งเอ๋งไม่ได้เรียกน้องวัวน้องควายนี่หรือเรียกเพราะ
เอามาแทนไงครับเอามาแทนเพราะหาง่ายกว่า
มาแทน
น้องวัวน้องควาย
สอดแนม
เธอมาฟังนี่เพราะอะไรรู้ป่ะชีวิตทั้งชีวิตฝากไว้ข้อนี้แล้วล่ะ คือถ้าออกมาแล้วไม่ใช่ดีนะเขาเรียกว่าอะไรนะอายหมูเรียบร้อยเลย
สำหรับรายการนี้คือสำหรับรายการนี้อะไรก็เกิดขึ้น
อะไรก็เกิดขึ้นได้
นั้นเราก็เลย
เพราะล่าสุดกาญจนบุรีกับสมุทรสงครามก็เจอเหตุการณ์น้องติ่งนี่แหละฮะ
เพราะคราวที่แล้วเรา
กลิ้งเลย
น้องติ่ง
นะ
ไม่ได้ติ่ง
เพราะฉะนั้นเราลองอธิบายให้เป็น สุนัขก็คือเรื่องราวของเก้งเอ๋งอะไรเนี่ยเหรอฮะประมาณนี้นะ
มาทดแทนน้องวัวน้องควาย
เอาละมาดู นี่เป็นการแลกของสิงห์บุรีอยู่หรือไป เอาละมีเหตุมีผลแล้ว
อธิบายไปตั้งเยอะ
ของที่กล่าวว่ามั่นใจชนะมากเลย เขาเตรียมร้องเพลงแล้วอ่ะ
เตรียมร้องเพลง
เขาว่าข้อที่ชนะแน่เอาร้องดังๆเลยนะ
ประธานครับท่านประธานขออนุญาต test คีย์แป๊บนึง
สึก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 บางบางบางสึก
เอา G นะครับเอาคีย์ C นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวคีย์ C ครับ
สึกสึกฮัลโหล test สึกสึก
เพลงนี้จะเป็นคำตอบนะฮะถ้าเขาร้องเพลงบางระจันเขายังอยู่แต่ถ้าเงียบกริบเขาตกรอบแล้วนะครับ ฟังดีๆครับ
ตกไม่ตกก็ร้องนะ
ออมเอา ออมน้องวัวน้องควายนะฮะถ้าออกว่าคำตอบคือรก สิงห์บุรีจะมีเสียงเพลงบางระจันดังมากแต่ถ้าออกเป็นสุนัขอุทัยธานีชนะไปเลยนะครับ เกมจบเลยนะครับเลิกเลยนะครับ
โอเคไง
คำเฉลยคือ อ่อมน้องวัวน้องควายคืออ่อมที่ทำมาจาก รกนะครับ
วีรชนชาวบ้านบางระจัน
รายการนี้สนุกไหม สนุกเพราะอะไร เพราะว่าใครนำ โอ้โห ไว้ไร โอ้โห ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม อธิบายความ นะว่าเป็นอย่างไรครับอ่อมน้องวัวน้องควายนะคืออ่อมที่ทำมาจาก รกของวัวหรือควายหลังจากที่วัวควายคลอดลูกออกมาแล้วชาวบ้านก็จะเก็บรกเนี่ยออกมาต้มมาล้างให้สุกนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆทำเป็นอ่อมเรียกว่าอ่อมน้องวัวน้องควายสิงห์บุรี มีเวลา4ข้อนะฮะใครได้ไปก่อนนะ4ข้อจาก7ข้อนี่นะฮะถ้าเสมอก็ว่ากันไปอ้าวตอนนี้สิงห์บุรีนำไปอยู่2-1ถ้าข้อนี้สิงห์บุรีนำอีกสบายเลยนะพิงกำแพงแล้วนะ
ชนะเลยใช่ไหม
ไม่มีวันล้มนะยัง <laughs> เพราะอุทัยต้องรีบตีเสมอ
ครับผม
พร้อมดูข้อนี้ครับ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักไปที่ สกลนครครับทรูมูฟครับมา
วันนี้เราจะเดินทางไปภาคอีสานที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครกันครับ มาถึงแล้วก็เข้าวัดทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกันก่อน ที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระธาตุเชิงชุม มีลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน ฐานรูปสี่เหลี่ยม ยอดฉัตรทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ มีซุ้มประตูสี่ด้าน เป็นโบราณสถานที่สวยงามมากครับ จากนั้นเข้าไปในวิหารของวัด เพื่อนมัสการหลวงพ่อองค์แสนอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดสกลนคร อิ่มบุญหลังจากเข้าวัดกันแล้ว ก็ไปพักผ่อนกันต่อที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์เป็นสวนสาธารณะที่สวยงาม มีเนื้อที่ประมาณ 120 ไร่ มีลักษณะเป็นสวนล้อมสระขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าสระพังทอง ซึ่งเป็นสระโบราณ ซึ่งเชื่อกันว่าสร้างมาพร้อมกับการสร้างพระธาตุเชิงชุม ภายในบริเวณสวนประกอบไปด้วย สวนไม้ดอกไม้ประดับ สวนป่า สวนน้ำ สวนหิน และสวนออกกำลังกาย รวมทั้งมีน้ำพุสูงราว 69 เมตร เรียกได้ว่าเป็นสวนสาธารณะที่ประชาชนทั่วไปเข้าไปชมเพื่อความสวยงาม หรือใช้ประโยชน์เพื่อการศึกษาหาความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ได้เป็นอย่างดี และนอกจากสถานที่ท่องเที่ยวอันสวยงามนี้แล้ว จังหวัดสกลนครยังมีประเพณีที่มีความสวยงามและความน่าสนใจ อย่างประเพณีแห่ดาว ที่ตำบลท่าแร่ในเขตอำเภอเมือง ให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวได้ตื่นตาตื่นใจกันอีกด้วย แล้วชาวสยามทราบกันหรือไม่ว่า ประเพณีแห่ดาวที่ตำบลท่าแร่สกลนคร เขาทำกันในช่วงเทศกาลใด
เอาละ มีโอกาสได้ไปหรือไม่ครับสกลนครครับแล้วไปแห่ดาวครับงานสำคัญประจำปีทุกปีเลยครับมีโอกาสไหมครับได้เห็นไหมได้เห็นไหมไม่มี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 การแห่ดาวเป็นงานสำคัญจัดเป็นประจำทุกปีที่ท่าแร่ นะสกลนครชาวท่าแร่จะแห่ดาวก็ต่อเมื่อถึงเทศกาลนี้เท่านั้น อึ้งและเงียบครับ ถามเลยครับระหว่างที่เขามึนกันทั้งคู่ถามว่าชาวท่าแร่จะแห่ดาวเนื่องในเทศกาลอะไรครับ กอไก่ครับมันชัดๆอยู่แล้ว คริสต์มาส แม่เป็นดาวเป็นอย่างเงี้ย
Jingle bell
Jingle bell
Jingle bell แห่ดาว
ไม่ใช่หรอกมันจะไปแห่ดาวมันก็ต้องคริสต์มาสอะไร มันต้องเทศกาลนี้เท่านั้นครับขอไข่ครับ เชงเม้งครับ เอานะกอไก่คริสต์มาสขอไข่เชงเม้งครับพร้อม1 นาที จับเวลา
ผมว่าเยอะเพราะว่าครับเยอะเยอะแห่ดาวของคริสเลยครับ
แห่ดาวได้ของคริสแน่นอนเลย
เพิ่งไปเอาโบชัวเข้ามา
หมู่บ้านอะไรนะ
คริสเตียน
คริสเตียนเหรออ๋อสกลนครเปิดหนังสือ12
ขอไก่คริสต์มาส ขอไข่เชงเม้ง พร้อม
หนึ่ง
ยกครับ
เย่
ฮะ เทนะฮะ
เทครับ
เท เทอะไรกันเนี่ย โอ้โห เกิดอะไรกันขึ้น
ตายทั้งคู่เปล่า
คืออันนี้เราเทแน่นอนคิดว่าเขาจะเทไหม
ไม่คิดครับผม
โอ้เล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหงั้นจะไปถามเขาว่าเพราะอะไร คิดว่าเขาเทไหมฮะ
คิดว่าเขาเท
แต่เราจะเทหรือไม่เทอยู่ใช่ไหมตะกี้นี้
ใช่ครับ
แล้วเรามีใครที่มั่นใจในนี้มีไหม เอามีด้วยอีกอ๋อทางนู้นก็มีคุณบุ๋มว่ามั่นใจทางนี้ก็มั่นใจถามคุณกุศลก่อน
มีโอกาสได้ไปออกงานไทยเที่ยวไทย
ครับ
ภาคอีสานที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
นะครับในระหว่างนั้นเนี่ยที่เราไปคือเราออกไปในนามของซาลาเปาไม่ใส่ใจนะครับพอไปเสร็จปั๊บเนี่ยในระหว่างที่เราว่างๆเนี่ยจะเดินตามบูธแลกเปลี่ยน แต่ละจังหวัดกัน แล้วก็ไปที่บูธที่สกลแล้วก็พูดคุยกับคนที่สกลแล้วเขาก็เชิญชวนให้เรา เอาโบชัวให้เรากลับมาแล้วบอกว่าถ้าติดใจจะมาเที่ยวอีสานเนี่ยอย่าลืมนะไปเที่ยวงานสิ้นปีนี้ ก็คืองานแห่ดาวของเขาสัญลักษณ์ดาวนี่เป็นของคริสต์แล้ว
นี่ทั้งหมดเทหมดแล้วนะ
เทครับ
นี่ทุกคนเชื่อคุณโกศลใช่ไหม
เชื่อค่ะ
นี่รับผิดชอบเลยนะ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ทุกคนรับผิดชอบร่วมกันครับ
คือถ้าผิดเนี่ยเขาจะต้องเลี้ยงซาลาเปาเราไปตลอด
อย่าลืมว่าตอนนี้นี่เททั้งคู่นะฮะเททั้งคู่ถูกทั้งคู่ได้คนละหนึ่งทั้งคู่เททั้งคู่ผิดทั้งคู่ ตกรอบคู่เลยนะครับ
ผมได้มาหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยวแล้วครับ จะมีคะแนนสะสมหรือไม่มีมาเลยถ้าเททั้งคู่ผิดทั้งคู่ตกทั้งคู่เลยครับผมกลับไปที่นู่นแล้วครับ ปล่อยให้งงครับ ตกลงคุณผมจะอธิบายความยังไงนะฮะ
ก็คนท่าแรกเขาเป็นพื้นเพเนี่ยเป็นคนคริสต์มาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยคืออยู่มานานก็จะมีทั้งคริสต์ทั้งพุทธอยู่ในนั้นนะคะแต่การสืบเนื่องต่อประเพณีก็ยังทำกันอยู่โดยการมีการแห่ดาวในช่วงกลางคืนค่ะ
แล้วแห่ดาวเพื่ออะไร
ค่ะแห่ดาวเพื่อรำลึกถึงงานเทศกาลในของคนคริสต์เขาด้วยการงานคริสต์มาสนะคะ
อ๋อเป็นคริสต์มาส
ค่ะในช่วงคริสต์มาสของเขาแล้วก็ในช่วงกลางคืนเนี่ยคือพอเขาติดเป็นไฟเขาเลยต้องเป็นช่วงกลางคืนแล้วทางททท.เองก็เลยสนับสนุนให้เป็นงานระดับประเทศงานหนึ่งในช่วงกลางคืนก็คือ12เดือน7ดาว9ตะวันค่ะ
ไม่ใช่เชงเม้งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เชงเม้งเขาไม่แห่ดาวเหรอ ไม่คิดว่าจะเป็นเชงเม้งนะ
ก็ตอนนี้ภาวนาไว้ไม่ให้เป็น
ถ้าเป็นอย่างนั้นหนึ่งคู่ ด้านหนึ่งคู่นี่สิงห์บุรีต้องถือว่าใจเด็ดมากเลยเพราะนำอยู่ด้วยแล้วก็ร่วมมาเทกับเขาเขาคิดว่าเขาเทแน่นะฮะก็จะกลายเป็น3-1เพราะตอนนี้นำอยู่2-1ก็จะเป็น3-2แต่ถ้าผิดคู่ใครที่เททั้งหมดไม่ว่าข้อไหนก็แล้วแต่มีคะแนนสะสมหรือไม่มีก็แล้วแต่ถ้าผิดทั้งคู่ตกทั้งคู่นะครับ มาดูว่าจะยังอยู่ต่อไปทั้งคู่หรือไม่ชาวท่าแร่จะแห่ดาวเนื่องในเทศกาลอะไรทั้งหมดบอกว่าคริสต์มาสนะครับคำตอบคือ
ดูดาว หน้าหนาว
คริสต์มาสนะครับ ถ้าหากว่ามีเสียงเชียร์นะฮะสองทีมของพรีเมียร์ลีกดังแค่ไหนยกสยามก็จะมีสองจังหวัดเชียร์แบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นได้ยินเสียงเชียร์นี้ต้องให้โอกาสเขาเชียร์ให้เต็มที่ก่อนเป็นการปลุกพลังให้ความมั่นใจที่เกิดขึ้นนะฮะอ้าวทุกวันที่ 25 ธันวาคมหรือวันคริสต์มาสของทุกปีนะครับสกลนครจะจัดเทศกาลแห่ดาวคริสต์มาสอย่างยิ่งใหญ่ที่ตำบลท่าแร่เพราะอะไรครับเพราะที่นั่นเป็นชุมชนคาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โอ้โห จะมีโช ชาวคริสต์นะฮะ4จังหวัดเลยครับมีสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์นำดาวมาร่วมแห่กันเยอะแยะมากมายไม่น้อยกว่า300ดวงเลยนะฮะอดีตการแห่ดาวจะจัดกันในเทศบาลเมืองสกลนครก่อนจะมาย้ายอยู่ที่ท่าแร่อย่างที่บอกนะเที่ยวเมืองไทยเนี่ยมีเทศกาลดีๆเยอะแยะมากมายเวลาไปเที่ยวนี่นะได้เห็นบรรยากาศความที่เป็นประเพณีของแต่ละท้องถิ่นถูกก็ถูกของกินก็ดีไม่ต้องไปต่างประเทศหมุนเวียนอยู่ในนี้นะฮะเรื่องราวของเงินทองเราเอาละฮะบวกอีกหนึ่งอย่างนี้สิงห์บุรีนำอยู่ด้วยก็ยังนำต่อไป3-2 ข้อนะครับสิงห์บุรี เอ๊ะอย่างนี้ ต้องการอีกข้อเดียวถ้าข้อต่อจากนี้ไปสิงห์บุรีเสมอ เรียบร้อยเลยนะครับถ้าต่างคนต่างมีคะแนนจบเลยนะสิงห์บุรีทำไงก็ได้ขอให้มีอีกหนึ่งคะแนน อุทัยทำไงก็ได้ขอให้อย่ามีคะแนนถึงจะเสมอเอาละเวลาหมด
ยังไงอะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ดูว่าอุทัยธานีจะไล่มาได้หรือไม่สิงห์บุรีจะชนะจริงหรือไม่ยกสยามนะครับสวัสดีครับ